ประกาศแล้วเรียบร้อยนะครับ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์แรก ณ กรุงอังการา ประเทศตุรกีนะครับ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง พรพรรณ เกิดปราชญ์ กัปตันทีม สอง อัจฉราพร คงยศ สาม ชัชชุอร โมกศรี สี่ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ห้า สุทัตตาเชื้อวูหลิม หก ศศิภพร จันทวิสุทธิ์ เจ็ด ธนัชชาสุขสด แปด ทัดดาวนึกแจ้ง เก้า หัตถยาบำรุงสุข สิบ ทิชกรบุญเลิศ สิบเอ็ด แก้วกัลยากมลธลา สิบสอง ปิยนุชแป้นน้อย สิบสาม สุภัตราไพโรจน์ สิบสี่ สิริมามานกิจ สิบห้า ทิชยาบุญเลิศ มีรายชื่อทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ ประกาศแล้วเรียบร้อยนะ โดยทีมชาติไทยนะครับจะออกเดินทางในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาด้วยสายการบิน เตอร์กิชแอร์ไลน์นะครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์แรกก็จะถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ไทยพบกับบัลแกเรีย ติดตามกันมันทะลุจอแน่ๆ ครับผม